พวกเพิ่นได้หวกมาอย่าตินาแมงดาและกบน้อย เมื่อนี้เฮียนข่อยประมาณหกโมงแลงเพิ่นเฮ็ดแนวกินแลงหอมหินเฮียนกินตำดัง มีตำบักฮวงหมกฮวกและกุ้งหางตอนให้ใจดังๆกำลังนั่งแม่ข่อยใส่ทั้งอยากสิห้อง
ห้องอยากสิให้
อยากสิให้เพิ่นบอกข่อยเก็บเฝ้าไปเอาหอมหมกฮวกให้ป้าซะก่อนเพิ่นไปหอดเฮือนป้าเอิ้นหาป้ามากะหอนป้าเราบ่อยู่บ้านห่อหมกฮวกเอาไปป่าป่าป่าไปหน้าหอยไว้หน้าหัวหากกับรถเสือกยังหัวแหกลงแกงหัวรถกาไหลห่าง
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
เปิดแห้งกอดเห็นเพื่อเพื่อป่าห้องเงิมเพื่อฝนกาตกคำหัดหัวไหลมาหอดทำคนโดคำหอบเปียกหอมกหัว
เอาเจ้าพี่น้องเจ้า
ห่อหมกหัวเอาไปฝากป่าป่าไปหน้าหอยไว้หน้าหัว
เฮ้ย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 
หากกับรถเสือกยังหัวแหกลงแกงหัวรถกาไหลห่างเปิดแห้งกอดขึ้นเพื่อเพื่อป่าห้องเพื่อเพื่อฝนกาตกคำหัดหัวไหลมาหอดทำคนโดคำหอบเปียกหอมกหัว
ยาวไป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  ขอบคุณทีมงานเถิงชาแนลนะครับผมไลฟ์สดมุมกล่องงามๆมือนี้ครับขอบคุณยับมัตเตอร์ดีไซน์พร้อมกับพี่นุด้วยนะครับ
ระยะทาง
เฮ้ยเฮ้ยจ้า
มันก็ไกลห่างสวดสิหอดเทือนเฮา หวนหัวลาย โหอยู่ดอกว่าเป็นลูกอาศัยเอาใส่เอา
ชาชาชา
เรื่องสิห่าง โลดเฮากะห่างจงมาหมากะเฮา หูกะเอือหิวกะหิวเขา โอ้ยเฮือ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 นกะเฮือเฮือเฮือ ห่อหมกหัวเข้าไปปากป่าป่าไปหน้าหอยไว้หน้าหัวหากกับรถเสือกยังหัวแหกลงแข้งหัวรถกาไหลห่าง
อ่ะอ่ะ
เปิดแห้งกอดหินเพื่อเพื่อป่าห้องกระเพื่อมคนกาตกคำหัดหัวไหลมาหอดตำโคโดคำห่อเปียกหอหกหัว
เอายาวพี่น้องยาว
ห่อหมกหัวเข้าไปปากป้าป้าไปหน้าหอยไว้หน้าหัว
ห้อยไว้หน้าหัว
หากกับรถเสือกยังรั่วแหกลงแข้งหัวรถกาไหลห่าง
เฮ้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 
เปิดแห้งกอดขึ้นเพื่อป่าห้องกระเพื่อมคนกาตกคำหัดหัวไหลมาหอดตำโคโดคำห่อเปียกกอดหมกหัวน้ำหอน้ำหอหมกหัวขออยู่แขนหัวกลางคงดาดูไว้ปลาแล้วโหบ่โหว่าเฮาเอาหมกหัวไปฝากปลาไว้ปลาแล้วโหบ่โหว่าเอาหมกหัวไปฝากมา
ไอ้ป่าแล้วหูบ่หู คารวะน้องผมได้ซื้อหลวงคำนี้หน้าตาดีแต่ใจคนประซื้อตกคือคำเบามีพอในโหราศาสตร์คำปุ่น ส่วนแม่น่ะคือคุณเท่ารัศมีในหัวใจตอนนี้บ่ได้คิดน้ำบัวผัน เมียของหลวงคำมีที่กำลังตั้งท้อง ในสมองตอนนี้วางแผนการเอาเมียใหม่ มัดนี่แก้วลูกเจ้าฟ้า บิดาข่อยกระทรงเสริมพี่น้องเอ้ย <laughs>
หลวงคำนี้ไอ้เท่าดวงความสอบของเขาสูงเฮ็ดอีหยังกะสำเร็จอยากได้หยังกะสมดาว พอบอกกินเลยว่าบักองค์เหนือหัวจักระอีองค์มเหสีหยาทิพนางโอสิการย่อมหมอกลูกสาวอันเป็นที่รักยิ่งให้กับลูกชายของพอ เมื่อนี้เขาต้องฉลองความสำเร็จแสดงความยินดีแม่นบ่ลูกฮะ
เดี๋ยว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 
ว่าจะไหนกันลูก
พ่อผมเอ้ย ก่อนที่เฮาที่ฉลองความยินดี ต่อจากนี้ไป เขาต้องเฮ็ดแผนการที่ได้วางมาโดน ลอบปองประชนองค์เหนือหัวให้เท้าตายดไว้สิ้น ยกแผ่นดินยกเมืองไปให้สมใจลูกกับพ่อ แล้วสถาปนาต่อ ยกเจ้าของเป็นเจ้าฟ้าราชาขึ้นเป็นนางเมือง
เรื่องนี้มันต้องสำเร็จที่แล้วลูก
ต่อ เมืองบุรีรัมย์ของเขา อาจจะมีกษัตริย์องค์ใหม่ ซื้อมาหลวงก็มีก็เป็นไปได้ไหมพ่อพอ
แม่นล่ะลูก
ดีทันโหทะลวงเอ้ย ในความดีใจมันก็ดีใจอยู่ดอกแต่ว่าเนี้ยไปว่าทางซ้ายนั่น มันซอกกินหัวและคาตา หมูเขาพากันดีใจแต่อยู่ตึมตึมเป็นหยัง สูสูสู คือบ่พากันดีใจนะหมูฮะ หรือว่าญาติของสูนั่นมันเสียกันไฟได้บ่ทราบหรอฮะ
หุบปากเลยเป็นบักอมาตเขต
มึงหุบปากไปเลย
ญาติสุตาย
บักอมาตซาตัวหน้าหมา
มึงก็สัว
หุบปากไป
ฮะ
บักอมาตนี่โอกก็คือกัน ขี้ข้าเขา
มึงก็ขี้ขา
เดี๋ยวกูลังแหวนเลยพวกมึงนี่ หลวงคำมีก็คือกัน หลวงคำมีไอ้เพื่อนเศร้าขี้ตัวมันเป็นกรรม
บอกมันไป
บาปสิกินบัดมึงตาย
ให้มันคิดสร้างสูบยามาเป็นยัง
หน้าลกหลวงพระอาจารย์เด้อเด้อหมู
มึงอย่าแน่
หักเล่านี่บ่หักและบ่หวังดีกับตัวเฮาเข้ามาเกินหมดดอกหลวงคำมี
อ้ากูบ่เตียนมึงหรอก
เวลาท่านหลวง
บอกกันไป
หาเรื่องนี้คุณท้าวบัวศรีกับบัวผันหูท่านเสียจังได สมองก็มี คิดไปให้มันดีๆนะท่านหลวงเด้อ
หุบปาก
ไป ซุปไปเลยซุปขี้ขา
พวกมึงยังถือตัวดื้อว่าจับไอ้เก่งคนก็แข่งสอนเจ้าแผ่นั้นให้ว่ามา